โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ จากโรงเรียนเล็กๆ คือโรงเรียนบ้านกะทู้ ที่เทศบาลเมืองกะทู้ได้รับการโอนถ่ายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาภูเก็ต เมื่อปีพุทธศักราช 2552 และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ และได้รับการพัฒนาด้านต่างๆ ทั้งด้านบุคลากร อาคารสถานที่ให้เอื้อประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอน พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง จนกล่าวได้ว่าเป็นโรงเรียนแห่งโอกาสของการพัฒนาด้านการศึกษาที่มอบให้กับลูกหลานชาวเมืองกะทู้ทุกคน เพื่อให้ทุกคนได้เรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน ในโรงเรียนที่มีมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐกำหนด โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ ตั้งอยู่เลขที่ 9/11 หมู่ที่ 2 ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต 83120 หมายเลขโทรศัพท์ 076 322 134 ทำการเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย รวม 876 คน ครู 40 คน และบุคลากรสนับสนุนการสอน 3 คน สำหรับทางด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ ได้มุ่งเน้นทางด้านวิชาการ ภาษาต่างประเทศ โดยได้ทำการบันทึกข้อตกลงกับสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำและต่างประเทศ ให้ทำการสอนให้กับนักเรียน ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยมุ่งให้เด็กๆ ได้รู้จักตนเอง สามารถเลือกสรรอาชีพที่ตนเองสนใจ อยากเรียนอะไร ได้เรียนตรงตามความถนัดและความต้องการ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย เช่น คอมพิวเตอร์กราฟิก การซ่อมรถจักรยานยนต์ อาหารพื้นเมือง ช่างไฟฟ้า ช่างเสริมสวย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ค้นหาความสามารถและความถนัดของตนเองในการประกอบอาชีพในอนาคต นอกเหนือจากการพัฒนาหลักสูตรเพื่อมุ่งเน้นทักษะทางวิชาการแล้ว ยังได้มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ โดยได้มีกิจกรรมเรียนรู้ค่ายภาษา ฝึกปฏิบัติจริงกับเจ้าของภาษา เพื่อเรียนรู้ฝึกทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ แก้ปัญหาได้ และกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง ผ่านกิจกรรมปลูกผักกินได้ บ่อปลาดุก เลี้ยงไก่ เพื่อฝึกทักษะให้นักเรียนปฏิบัติจริง นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อยอดด้วยการจัดทำบัญชีครัวเรือน และเพื่อรองรับการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวสากล โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ ได้เปิดรับนักเรียนหลักสูตรห้องการเรียนรู้ IEP ระดับประถมศึกษา เป็นห้องเรียนที่สร้างเสริมศักยภาพเฉพาะด้านภาษา ความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาสื่อนวัตกรรม จึงนับได้ว่าโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ เป็นโรงเรียนแห่งโอกาสของเด็กๆชาวเมืองกะทู้อย่างแท้จริง